หอการค้าไทยร่วมกับภาครัฐในการเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ประชาชน เราเริ่มแคมเปญฮักไทยและร่วมขับเคลื่อนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพื่อฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยว พร้อมให้คำปรึกษากับภาครัฐ และร่วมกับ สี่สิบ ซี อี โอ วางมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ รองรับการเปิดเมืองอย่างปลอดภัยในอนาคต
เซ็นทรัลพัฒนาเราได้สร้างมาตรฐานขั้นสูงเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจเพื่อทำให้ศูนย์การค้าของเราทั้ง สามสิบสาม แห่งเป็นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนและเป็นช่องทางให้ผู้ประกอบการสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง
ธนาคารกรุงเทพเตรียมสินเชื่อไว้สนับสนุนลูกค้าอย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ช่วยมีสภาพคล่องสำหรับประคับประคองกิจการและรักษาการจ้างงาน
ทาง เอ็ม บี เค Group มีอันหนึ่งเป็นธุรกิจศูนย์การค้า เราก็ได้มีการลดค่าเช่าดูแลกันนะครับ เพื่อให้เขาสามารถที่จะไปด้วยกันได้
เราเชื่อเสมอว่าทุกวิกฤตรอดได้ถ้าคนไทยร่วมใจกัน